ว่าเดี๋ยวลนจนได้
ไม่รอดหรอก มาผมร้อน
ให้มันเขินวะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านซับด้วยนะครับเมเมวันนี้เราวันนี้เรามาพามาชมที่ลำตะคองนะ
เปิดเอง กราบสวัสดีครับ
วันนี้เราพามาชม เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
ศูนย์วิจัยลำตะคอง
อ่าฮะ มันมีอะไรครับ มันมันก็มีลำตะคองอ่ะ
เขาไม่มีประตูให้เรา
หันไปหันหันกล้องมาให้ดูเลยไม่มีประตูนะฮะตรงนี้ไม่มีประตู ถ้าถ้าจะเข้าไปนี่คือเราต้องขึ้นไปข้างบนนู้น
เฮ้ยฟัง
ขอกล้องนะขอกล้องนะ
รูปปั้นอะไรขยับได้
แมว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  กำลังเดินเข้ากันนะครับตอนนี้ เปลี่ยนตากล้องเปลี่ยนตากล้อง
มีเวลาให้ผมถ่าย
มาสัมภาษณ์ได้
นี่นะคะ เรามาเจอสุดหล่อของเรากันนะคะยืนทำอะไรคะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ยืนชมวิวครับ
ชมวิวอะไรคะอ้าวไปไหนล่ะ
โอ้ย
ยืนทำอะไรคะคุณช้าง
ไม่ควรจะถ่ายครับ
เซเลบ
กล้วยกล้วยที่นี่อร่อยมากครับผมแนะนำ
เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่โดมที่สามที่สองนะครับผมคือที่ไหนผมก็ไม่รู้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
คนเยอะเลย
วันนี้นะเรา
หิวน้ำ
อ่า
เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์ป่า นะฮะ ผมอยากจะรู้ว่า สัตว์ตัวนี้เขารู้สึกยังไงเมื่ออ้าวหนีกูไปแล้ว ไปแล้วครับ เราจะมาสัมภาษณ์สัตว์ป่าที่อยู่ในนี้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงนะครับผม สัมภาษณ์หน่อยครับว่าอยู่ในนี้มานานแล้วรู้สึกยังไงครับ
ผมมารอดูฮิปโปครับมันไม่ออกมาสักทีเลยไหนอะหน้าหนังครับ
แล้วมึงอ่ะเป็นตัวอะไรครับ
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
นะที่
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับโอ๊ตปราโมทนะฮะ
ครับโอ๊ตปราโมทสวัสดีครับ
ไปฟื้น รักที่เป็นไปไม่ได้
ผมก็เป็น โอ๊ตไหน
เป็นไก่เป็นโอ๊ตไง
โอ๊ตป่าเนี่ยครับผมก็เป็นไกด์นะครับน้องๆก็ดูได้นะครับนี่คือลิงแสมที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ
พูดอยู่ที่อะไรถือมันก็จะถือ
จะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกแล้วก็ในน้ำด้วยนะครับ สภาพลิงแสมนะครับร้องนะครับ
อุ้ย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 แรงนะ คัดก่อนคัดก่อน
เฮ้ยเรามาอยู่กับ อ่าเขาเรียกอะไรครับพันไม้ทะเลทราย
อะไรนะ
ที่ชอบเอาไปใส่ไอ้น่ะกระถางน้อยๆเขาเรียกอะไรคัตแตดนะ
เฮ้ยแขกตัดแขกตัด
อ๋อแคตตัส นั่นแหละ
แขกแปดพี่อะไรวะ
คัตแตดนะฮะ
ครับ
อันนี้ เหมาะเหมาะสำหรับคนเพิ่งหัดใช้ เหมาะสำหรับคนเพิ่งหัดใช้ครั้งแรกนะ
อาจจะ
เจ็บหน่อย
อาจจะอันนี้มมต้นใช่ไหมครับนี่มต้น
อาจจะใหญ่ไปหน่อย มอต้นอันนี้อันนี้คือมอต้น
มต้นนะฮะ
ไอ้สำหรับมปลาย
ตอนนี้เราอยู่กับต้นแคปแคปแตดแคปแตด
แขกตัดครับแขกตัด
มึงเอาของกูไปเล่นน่ะมึงเอาของกูไปเล่นไงคือคือว่ากูเล่นเล่นกับกล้องแล้วไงมันไม่หาแล้ว
มันไม่หาแล้วอ่ะตอน
นี่คืออะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือโฉมหน้าตากล้องคนใหม่ของ
และนี่คือพันกล้วยไม้ลายพรางทหารสีแดง
channel นี้นะคะ และนี่ ก็คือพันกล้วยไม้อะไรนะ
ต้นเอ้ย ต้นต้นกล้วย
ต้นกล้วยไม้
พานทหารสีแดง
เอ้ยต้นกล้วยป่านะคะ พานทหารสีแดงถ้าเกิดว่าเจอแดดมากๆนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดๆๆๆๆเหมือนกับ
สีแดง
เป็นสีแดงแล้วก็เหมือนกับพรางอ่าเป็นลายพรางของทหารนะคะ เหนื่อย <laughs> นี่ก็คือเพื่อนๆเรานะคะ ที่กำลังจะถ่ายรูปกันแบบเซลฟี่กันนะคะ แบบ
อุ้ยไปเร็ว
เนี่ยชอบว่ากู ไป
เอาละครับ ตรงนี้เราจะมาอยู่กับคนที่จดงานให้ผมนะครับ นี่ครับ ดูงานเรามาดูงาน นี่ครับ เด็กดีครับ คนเดียวเจ็ดไปสามเล่มเลย นี่คนครับนักเด็กแบกกระเป๋าของผมของผมเอง
เด็กเผยหน้าตาตากล้องกันนะคะ
ครับผม
ทุกคลิปเลยนะคะจะไม่ค่อยมีเขาเพราะเขาเป็นคนถ่ายนะ
ผมเป็นคนเป็นคนถ่ายคนเดียว ส่วนมากครับ ผมเป็นคนถ่ายครับ ตามมาครับ ตามมาตามมา
ไปค่ะ เพราะว่าปกติเขาไม่ค่อยออกกล้องนะคะ
นี่ครับนี่ครับ อันนี้คือกลุ่มพวกฮิปโปนะครับ พวกเราต้องค่อยๆดู
ตัวใหญ่ ไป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 ค่ะ ไปค่ะ
อันนี้อันนี้ช่องอะไรเหรอ
อันนี้เป็น
กลุ่มฮิปโป
คะ
อันนี้
อันนี้ช่องอะไรอ่ะ พี่ยอมพูดคนแรก ไปค่ะ
เฮ้ย ไปครับแล้วกลับมาครับตามมาครับตามมาครับ
โอเคกลับมาแล้วค่ะไปไปค่ะ ตามไปค่ะ
นี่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 เราเจอช้างป่าครับ
ใช่ไหมคะใช่ช้างป่าไหมคะ
อันนี้ยีราฟยีราฟอยู่ข้างๆครับยีราฟ
ยีราฟไหนยีราฟอุ้ยสุดหล่อ
นี่นี่ ใจเย็นใจเย็นตากล้อง
โอ้ยทำงานอยู่
เอาใช่เหรอ เราไปดูอะไรกันต่อคะ
อันนี้แพะแคะครับผม
แพ้บอกแพ้หันมาบอกมาบ๊ายบายกันสิ
นี่แพะ เฮ้ย ง่ะเฮ้ย ครับ
อันนั้นน่าจะลิงค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหาพิธีกรหลักกันนะครับ
พิธีกรหลักอยู่ไหนคะ
ตามมาตามมา ลองเทค นี่ครับเราเจอแล้วครับศูนย์ชายฉกรรจ์ครับ กลุ่มชายฉกรรจ์
อะไรครับเนี่ย
Well, let's sing a song. What can we sing?
โอเคครับสวัสดีวันนี้เรามา
My memory is not like the other one.
กลับกันแล้วนะ ครับทุกคน
Turn to strike my face. Always second place. Tell me again, why is it I never can do anything right? Complicated theories.